นู่นพี่หลองกับ พี่มนุษย์ต่างดาว พี่หลองมานี่ครับพี่มนุษย์ต่างดาว นี่ครับโอ้โหตัวจริงเสียงจริงครับ
นี่มาเที่ยวครับวันนี้มาเที่ยวชั้นหน้ามาดูไฟ
ดูควายนะครับ
ครับผม
เบงกล้ามหนะครับเบงกล้ามหน่อย เย้
บอยถามว่าเมื่อกี้เนี่ยตัวผู้ลูกใครเลยทำไมตัวใหญ่จัง
ไหนครับ
เมื่อกี้เราถามว่าลูกควายตัวไหนทำไมตัวผู้ตัวใหญ่จัง
อ๋อ
ตัวเมีย
ตัวเมียครับตัวเมีย
มันตัวใหญ่มาก
นี่แม่ฝากผสม
เออ
ที่บ้านเคยเจออย่างนี้ไหมครับพี่
โอ้ ไม่เจอไม่ใหญ่เท่านี้ครับ
มีแต่รุ่นของผมไหม
เออเท่า
ของผม
เอามาเท่าตอนนี้ครับ
ประมาณตัวนี้เนาะ
เออประมาณตอนนี้
แต่ใหญ่ๆอย่างนี้ไม่เคยเห็นนะ
ใช่อันนี้ใหญ่สุดแล้วเท่านี้
เห็นไอ้เพชรแท้ยังครับยักษ์ใหญ่
ชื่อ
เพชรแท้ครับ
พี่แท้ครับผม
เพชรแท้เพชรแท้ครับผม
พี่แท้ครับ
ของเสี่ยเก๋ปิยรัตน์ฟาร์ม
ครับเพราะ พี่แท้ ให้ผมมีโชคมีลาภที่ได้ซุปเปอร์แฟร์
ครับผม
ใส่เสื้อตัวนี้
บอชาติมอบให้โบนัส100,000 บาทครับผม
นี
พี่แท้นี่ครับให้ผม
่ คือเสื้อหมานครับ
ครับผม
พวกกันนี่ใส่ไปตีไก่ก็ตัวนี้เลยครับ
ครับ
ชนะแพ้ใช่ไหมครับ
หมาน หมานครับหมาน
ชนะนะครับผม
หมานตลอดครับเสื้อสีฟ้า
ไม่แต่ช่วงหลังเห็นว่าไก่ไปตีก็มีแต่เสมอกับแพ้ใช่ไหมครับ มีแต่ยกเชือกพวกเสียเก
ยก
แล้วก็บอกว่าจะชนะเขาแล้ว หมดเวลาก่อนอะไรเงี้ย
หมดเวลา
ช่วงหลังทำไมไม่ค่อยหมาเลยไก่เสียเกครับ
พี่หลองไม่มาหาไง
ติดตามมาชนะแน่นอนนู่นน่ะ
ได้ ได้
เอาไม่ใส่เสื้อรุ่นใหม่อะ
เก็บไว้อยู่ครับเก็บไว้รอใส่ไปออกงานเย็นนี้เดี๋ยวจะ
เรา อยู่ นี่ดูบอก
เดี๋ยววันนี้จะส่งพี่มนุษย์ต่างดาวไปกิน
นี่ครับเก็บไว้อยู่แต่คือว่าไว้ใส่ตอนเย็นเดี๋ยวเลิกก่อน
โอ้
ได้
เดิมพัน
เดี๋ยวเดิมพันวันนี้เราไปสู้เดิมพันนะวันนี้
ครับ ครับ
เขาไม่
เขาไม่รู้นะว่าเป็นพี่ประกบเลย
แต่ เขาจะรู้ไหมฮะ
ครับ
เอาไหม
เอา
เอาอีกแล้ว
เนาะ แต่ดูท่าแล้วเขาน่าจะรู้จักทั้งประเทศแล้วครับ
ครับผม
วันนั้นยกสามถ้าเตะมันอย่างเดียวก็ชนะแล้ว
ครับ
ครับผม
เนาะ
พอเมื่อกี้น้องบอกว่าพอแล้วไงพอ
อ๋อมันฉลาดไงบอกว่าไม่ต้องเข้าแล้วต้องเข้ามันก็ฉลาดไปไง
เออพอแล้วเออ
เออ
เขาเก๋าเขาเรียกว่ามวยเก๋า
ถ้าเตะอย่างเดียวชนะแล้ว
เออ ครับผม
นี่ครับบอสใหญ่บอสใหญ่บอสใหญ่ของเรา จะพาพิมพ์
เดี๋ยวนี้พาไปตีหม้อ
ครับ
เดี๋ยวนี้พามนุษย์ต่างดาวไปตีหม้อ
พาไปตีหม้อ เยี่ย
เดี๋ยว
ครับ
วันนี้มาชนะแล้วต้องพาไปเปิดจุก
ครับ
เอาวะ
ไปจุบเลยเหรอ่ะ
เอาวะ
อืม
เก็บดูก่อนนะ
เอาวะ
เออจริงเหรอ
สวยเอาวะสวย
สวยไหม
เยี่ย ถิ่นสาวงามครับถิ่นสาวงาม
ให้เลือกเลยเต็มเลยสวยๆกันเอาวะ เอาวะ
เดี๋ยวลูกพี่จ่ายเอาเลย
เย้
ลูกพี่จัดให้ครับ
มนุษย์ต่างดาวไม่เอาลองเอาครับ
บอกเดี๋ยวลูกพี่จ่ายให้พี่หลอง
มนุษย์ต่างดาวไม่เอาเดี๋ยวลองเอานะ อันนี้มาทำใหม่อีกครับ
ทำไมครับ
เห็นยังพี่มนุษย์ต่างดาวเห็นเจ้ายักษ์ใหญ่เพชรแท้ยัง
ยังเลยยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเย็นๆก่อนแดดร้อนเดี๋ยวจุงไหม
ครับ ครับผม
ไม่แต่เวลาพี่ไปดูนะ อย่าเข้าไปใกล้มันนะมันหูคอกเพราะแต่พอไปเจออยู่ที่งานประกวดควายผมก็ตกใจแล้วพอไปเจอมันอยู่นิ่งนะมันเกาเยอะ
อ๋อ เหรอ
ควาย